สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Longines HydroConquest จี เอ็ม ที เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาตระกูล HydroConquest ถือว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาดำน้ำที่ผมนิยามว่าคุ้มค่าแล้วก็น่าใช้งานมากที่สุดเรือนหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ โดยที่จุดเด่นของเขาเนี่ยก็อยู่ที่เรื่องของสเปคต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของหน้าตาที่มาแนวแบบภูมิฐานมากๆนะครับ มาแนวแบบเป็น standard พื้นฐานของนาฬิกาดำน้ำเลยนะ แล้วก็ราคาเนี่ยถือว่าจับต้องได้มากๆนะ ซึ่งที่มันผ่านมาเนี่ย HydroConquest รุ่นดำน้ำก็ขายดีแบบเทน้ำเทท่าเลยนะครับ ออกมาหลายไซส์มากนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกสำหรับคนที่อยากจะเริ่มเล่นนาฬิกาดำน้ำฝั่ง Swiss ซึ่งแน่นอนนะครับว่าทาง Longines เองเนี่ยก็เล็งเห็นแหละว่า HydroConquest มันเป็นหนึ่งใน line-up ที่แบบมันน่าจะอยู่ได้ยาวๆ แล้วก็เป็นตัวแบบตัวขายดีมากๆอยู่แล้วอะ่ะ ดังนั้นเขาก็เลยมีการพยายามจะสร้าง HydroConquest รุ่นใหม่ๆขึ้นมานะครับ โดยเติมฟังก์ชันนู่นฟังก์ชันนี้เข้าไป ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีการอัปเกรด HydroConquest ให้มันมีฟังก์ชัน จี เอ็ม ที เพิ่มขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมมองว่ามันแบบ make sense มากๆ แล้วก็มันเหมาะกับการใช้งานในยุคปัจจุบันมากๆนะครับ เพราะว่าแน่นอนหลายๆคนน่ะเวลาซื้อนาฬิกาดำน้ำอ่ะเชื่อว่าอาจจะไม่ได้เอาไปดำน้ำนะ คือเราอาจจะอยากได้แค่หน้าตา feeling กลิ่นอาย หรือว่ารูปลักษณ์ที่มันมีความ Sport มันมีความเท่ของตัวขอบของดำน้ำอ่ะ แต่ว่าเวลาลงน้ำจริงเราก็อาจจะถอดนาฬิกาวางไว้บนเรืออะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าแบบก็ใส่พวกนาฬิกาคอมพิวเตอร์ dive com อะไรแบบนี้ลงไปแทนนะ ดังนั้นเนี่ยฟังก์ชันดำน้ำหรือว่าฟังก์ชันขอบ bezel จริงๆอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้ใช้จับเวลาใต้น้ำอะไรขนาดนั้นนะครับ เรียกว่าคนส่วนใหญ่ที่ซื้อนาฬิกาดำน้ำไปอ่ะจะไม่ได้ใช้ฟังก์ชันพวกนี้เลยแหละ ซึ่งเวลามีคนมาถามผมอ่ะว่าเอ๊นาฬิกาเรือนแรกที่จะซื้อเนี่ยจะซื้อเป็น จี เอ็ม ที หรือว่าซื้อเป็นแบบ Diver ดี ผมก็มักจะแนะนำคนที่มาถามผมนะว่าให้ซื้อ จี เอ็ม ที ก่อนนะครับ เพราะว่ามันดูเหมือนเป็นฟังก์ชันที่แบบมันใช้งานได้จริงอ่ะ เวลาเราไปต่างประเทศไปแบบญี่ปุ่นไปยุโรปอย่างเงี้ย อย่างน้อยๆเข็ม จี เอ็ม ที มันก็บอกเวลาสอง time zone ได้ ดังนั้นสำหรับผมเลยนะ ผมมักจะเชียร์ จี เอ็ม ที เหนือ Diver เสมอนะครับ แต่ปัญหาก็มีอยู่ว่าผมก็เป็นคนที่ชอบหน้าตาของ HydroConquest มากๆด้วยแหละ คือมันเป็นนาฬิกาดำน้ำที่แบบใส่ง่ายนะครับ คือไซส์มันก็ไม่ได้เล็กนะ แต่ว่าเรื่อง fitting เนี่ย HydroConquest ถือว่าเป็นหนึ่งในเรือนที่ใส่บนข้อมือแล้วแบบเกาะข้อมือกระชับข้อมือได้ดีที่สุด อันดับต้นๆของโลกอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็เรียกว่ามันเกิดความรักพี่เสียดายน้องอ่ะ HydroConquest เดิมก็อยากได้ แต่ว่าเวลาใช้งานจริงผมก็จะชอบ จี เอ็ม ที มากกว่า เพราะว่ามันก็ได้ใช้จริงๆ ดังนั้นการเกิดขึ้นของ HydroConquest จี เอ็ม ที เนี่ยเรียกว่าเป็นการเอาสองอย่างที่ผมชอบอะมารวมอยู่ด้วยกันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าโอ้โหมาได้ถูกที่ถูกทางถูกเวลามากๆเลยนะครับ วันนี้ก็เลยเอามารีวิวให้ดูนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลง detail ให้ดูว่ารายละเอียดย่อยๆอื่นๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกนะเรามาดูกันก่อนว่าเรือนเนี้ยมันต่างกับตัว HydroConquest รุ่นดำน้ำยังไงบ้างนะเอาเรื่องหน้าตาภาพลักษณ์ก่อนตัวขอบ bezel เนี่ยจริงๆถือว่าไม่ได้ต่างกันเลยนะครับขอบด้านนอกที่เป็นขอบเซรามิกเนี่ยก็จะเป็นขอบเซรามิกดำๆเงาๆนะครับเล่นแสงได้ดีนะหน้าตาแทบจะเหมือนเดิมเป๊ะเลยแม้แต่พวกตัวเลขสเกลพวกตัวขีดเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยตัวขอบก็เรียกว่าใช้ฟังก์ชันในการดำน้ำในการแบบลงไปว่ายน้ำจริงจังจับเวลาใต้น้ำได้ตามเดิมนะอันนี้ไม่ได้โดนลดทอนไปแต่สิ่งที่เติมขึ้นมาแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเนี่ยก็คือเรื่องหน้าปัดด้านในนะครับเราจะเห็นว่าตัวหน้าปัดด้านในเนี่ยอันดับแรก marker มันจะดูแบบไม่ชินตาเท่าไหร่เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย HydroConquest มันจะมีจุดเด่นตรงที่ marker index ด้านในเนี่ยมันจะมีตัวเลข สิบสอง หก แล้วก็ เก้า อยู่เด่นมากๆนะครับซึ่งตรงเนี้ยเลขมันหายไปละแล้วก็มันกลายเป็น marker สามเหลี่ยมวงกลมแทนซึ่งก็ดูเรียบร้อยดีนะครับบางคนที่ชอบหน้าปัดด้านใน clean clean เรียบๆอ่ะอาจจะชอบแบบเนี้ยมากกว่าตัวที่แบบมันมีตัวเลข หก เก้า สิบสอง ก็ได้ส่วนตัว marker รอบๆเนี่ยจากเดิมที่มันเคยเป็นวงกลมนะครับมันก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมละมันก็มีการสลับกันนิดสลับกันหน่อยนะครับเพื่อให้หน้าตามันดูแตกต่างกันบ้างส่วนตัว lume ก็เป็น Super-LumiNova นะครับเรียกว่า lume ก็มาใน standard ของนาฬิกาดำน้ำนะอันนี้เข้าที่มืดอลังการอยู่แล้วนะครับส่วนสีหน้าปัดเนี่ยเรือนนี้มันเป็นสีดำนะแต่ว่ามันก็มีการ sunburst อยู่เบาๆนะครับเวลาหมุนเจอแสงซ้ายขวาก็จะเห็นริ้วๆแบบสะท้อนอยู่บ้างกระจายกระจายบางๆนะแต่ว่าโดยภาพรวมเวลามองเนี่ยส่วนมากจะมองเป็นหน้าปัดดำๆประมาณหนึ่งมากกว่านะครับอาจจะไม่ได้ดำสนิทดำมืดเหมือนกับพวกวัสดุที่มันเป็นเซรามิกหรือว่าเป็นดำเรียบๆดำเงานะครับอันนี้มันจะติดแบบอมเทาๆนิดนึงนิดหน่อยนะครับแต่ภาพรวมก็โอเคยังพอคุมโทนดูดำได้ดีอยู่แต่ส่วนที่แบบมันเด่นมากๆจริงแล้วก็เป็นไฮไลท์ของเรือนี้เนี่ยก็คือสเกลด้านนอกตรงนี้นะครับตรง chapter ring นะเดิมทีเนี่ย HydroConquest มันจะไม่มีสเกลตรงนี้นะครับแต่เนี้ยก็เติมเข้ามาให้ละเพราะว่าเป็น จี เอ็ม ที ซึ่งก็จะมีตัวเลขนะครับยี่สิบสี่ สอง สี่ ก็คือเป็นเลขคู่นะครับวิ่งไปรอบๆเลยแล้วก็จะมีการทำสีเนี่ยเป็น two-tone ก็คือครึ่งบนเนี่ยเขาจะสื่อถึงตอนกลางคืนนะครับดังนั้นโดยส่วนมากเนี่ยนาฬิกา จี เอ็ม ที ครึ่งบนมันจะเข้มกว่าครึ่งล่างอย่างครึ่งล่างเนี่ยก็จะเป็นเทาอ่อนขึ้นมาหน่อยครึ่งบนก็จะเป็นเทาเข้มแล้วก็ตัวอักษรเนี่ยมันจะเป็นแบบโทนส้มๆนะซึ่งมันก็แบบมีความคล้ายกับพวก night mode อะไรแบบนี้นะครับเวลาเป็นสีส้มสีดำมันจะดูสบายตามากกว่าแบบพวกแสงสีฟ้าพวกสีอื่นๆนอกเหนือจากนี้นะครับอันนี้ก็เลยทำคู่สีแบบนี้มาก็เรียกว่าแบ่งโซนกันชัดเจนดี โดยที่ตัวเครื่องของเขาเนี่ยเป็นรหัส แอล แปดสี่สี่ นะครับ เป็นกลไก Exclusive ของ Longines เท่านั้นนะครับ หมายความว่ากลไกเนี้ยแบรนด์อื่นจะไม่มีใช้นะ อันนี้คือเฉพาะ Longines เลย แล้วก็การสำรองพลังงานเนี่ยทำได้ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะ ซึ่งไม่น้อยนะสำหรับนาฬิกา จี เอ็ม ที อันนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อยู่ได้ สาม วันเลย เรียกว่าเอาไปต่างประเทศเอาไปใช้งานจริงจัง อันนี้ก็ไม่ต้องมาคอยหมุนขึ้นลานอะไรนะครับ แค่ใส่ใช้งานทั่วไปก็อยู่ได้แบบสบายๆแล้ว ส่วนความถี่ในการเดินเนี่ยเดินที่ สองหมื่น ห้าพันสองร้อย รอบต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งความพิเศษอีกอย่างของเครื่องตัวนี้เนี่ยก็คือตัว balance spring ของเขาเนี่ยจะใช้เป็นซิลิคอนนะครับ แล้วก็ส่วนประกอบหลายๆส่วนเนี่ยก็เป็นส่วนประกอบที่แบบมันไม่ตอบสนองต่อสนามแม่เหล็กอะ่ะ ดังนั้นเรื่องการกันสนามแม่เหล็ก เรื่องการแบบป้องกันแรงจากภายนอกที่จะมาทำให้นาฬิกาเนี่ยมันทำงานเพี้ยนเนี่ยมันก็ทำได้ดีมากขึ้นนะ ก็คือสูงกว่ามาตรฐาน ไอ เอส โอ เจ็ดหกสี่ เนี่ยถึง สิบ เท่าเลยนะครับ มากกว่า standard ทั่วไปมากๆเลย โดยการใช้งานเม็ดมะยมเนี่ยเราต้องคลาย screw down crown ออกมาก่อนนะครับ แบบนี้นะ ก็หมุนออกมาแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยหมุนขึ้น อันนี้จะเป็นการขึ้นลานด้วยมือได้เลย feeling การขึ้นลานเนี่ยจะเนียน smooth ลื่นมากนะครับ คือมันลื่นขนาดที่ว่าเวลาเราหมุนน่ะเราจะไม่ได้รู้สึกถึงเสียงแกรกๆหรือว่าความหนืดความฝืดเลยนะครับ อันนี้คือแบบเหมือนหมุนฟรีเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเอาหูไปแบบแนบใกล้ๆจริงๆอ่ะ อันนี้ก็ยังได้ยินเสียงการขึ้นลานอยู่นะครับ ถือว่าโอเคนะทำมาเนียนเลย แล้วก็ดึงมาทีนึงเนี่ย อันนี้จะเป็นการตั้งค่าเข็มชั่วโมงนะครับ แล้วก็ดึงมาจนสุดเนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่าเวลา ซึ่งการตั้งค่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยว่าจะเอาเข็มไหนชี้เวลาอะไรเนี่ยจริงๆแล้วแต่เราเลยนะครับว่าอยากจะใช้งานยังไง แต่โดยพื้นฐานแล้วนะ โดยมาตรฐานของผมเนี่ย อันดับแรกเนี่ยผมมักจะตั้งตัวเข็ม จี เอ็ม ที เนี่ยที่มันเป็นเข็มที่สามขึ้นมาเนี่ยให้เป็นเวลาของประเทศไทยก่อนนะครับ หรือว่าเวลาของประเทศที่เพื่อนๆอยู่ สมมุติว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นเวลา เก้าโมงเช้าใช่ไหมครับ ผมก็หมุนเลย หมุนเวลาไปเรื่อยๆ เข็ม จี เอ็ม ที มันก็จะเดินตามไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จุดหนึ่งที่ต้องรู้ไว้ก่อนก็คือเรือนนี้มันไม่สามารถตั้งตัวช่องวันที่ได้โดยตรงนะ ดังนั้นเนี่ยเวลาถ้าเกิดจะตั้งก็ต้องแบบหมุนเวลาให้แบบมันเดินผ่านไปเรื่อยๆให้มันแบบข้ามวันแบบนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ยังไม่ได้สะดวกมากนะในเรื่องของการตั้งวันที่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาหมุนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็คือเป้าหมายเนี่ยสมมติว่าตอนนี้ เก้าโมงก็คือต้องหมุนเข็มสีแดงตรงนี้ให้มันไปตรงเวลา เก้าโมงนะครับ นี่ตอนนี้ก็ไล่มาละ เป็นเลขสอง เลขสี่นะครับ ผ่านเลขห้าไป เลขหกนะครับ เจ็ด แปด แล้วก็ไปจนถึงเลขเก้า อ่า อันนี้ก็คือเวลาประมาณ เก้าโมง แล้วก็ตั้งตัวเข็มนาที สมมุติว่าเป็น เก้าโมงตรงนะกันนะ ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย step ต่อไปนะ ผมจะกลับไปที่ตำแหน่งแรกที่เราดึงเม็ดมะยมออกมานะครับ ก็คือตำแหน่งที่หมุนแค่เข็มชั่วโมงอย่างเดียว ผมก็จะตั้งเวลาให้เข็มชั่วโมงเนี่ยมันเป็นเวลา เก้าโมงเหมือนกัน ซึ่งเข็มชั่วโมงเนี่ยมันก็จะอ้างอิงกับหลัก marker ปกติทั่วไปละ ก็คือแยกส่วนกันไปเลยนะ จี เอ็ม ที ก็ดูส่วน จี เอ็ม ที เข็มชั่วโมงก็ดู marker ชั่วโมงปกติ ตอนนี้เวลาทั้งสอง time zone มันเท่ากันละ ก็คือ เก้าโมงตรงทั้งคู่นะครับ ผมก็สามารถเอาไปใส่ใช้งานได้ตามปกติ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้เดินทางไปที่ไหนนะครับ อยู่ประเทศไทยก็ดูเวลาไป จะมองเข็มไหนก็ได้นะครับ มองเข็ม จี เอ็ม ที ก็ได้ มองเข็มชั่วโมงก็ได้ ก็เวลาเดียวกัน แต่สมมุติว่าผมอ่ะเดินทางไปต่างประเทศปั๊บนะครับ let's say ว่าไปฝั่งยุโรปแล้วกันนะครับ เวลาเนี่ยช้ากว่าเราไป ห้า ชั่วโมง เอาเป็น Swiss แล้วกันนะ สมมุติว่าเราถึง Swiss ละ แล้วตอนนั้นเป็นเวลา เก้าโมงที่ไทยนะครับ ถ้าเราอยากจะตั้งเวลาที่ Swiss เนี่ย เรารู้ว่า Swiss ต้องถอยมา ห้า ชั่วโมง เราก็ทำการหมุนตัวเข็มชั่วโมงเนี่ยถอยมา ห้า ขั้นนะครับ เพื่อให้แบบตัวเข็มชั่วโมงหลักเนี่ยมันเป็นเวลาของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็คืออย่างนี้นะ อ่ะ ผมก็จะบังคับเข็มชั่วโมงเลยนะครับ ถอยมา ห้า ชั่วโมงก็คืออันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ snap เข้าไปแบบนี้นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเวลาที่ไทยเราจะดูจากตัวเข็ม จี เอ็ม ที ตรงนี้ แล้วก็เวลาที่ Swiss เนี่ยเราจะดูจากเข็มชั่วโมง สาเหตุที่ตั้งค่าแบบนี้ก็เพราะว่าเวลาเราไปต่างประเทศอ่ะเราสามารถตั้งเข็มชั่วโมงตรงนี้ได้อย่างไวเลยนะครับ คือถ้าเกิดเราใช้เข็ม จี เอ็ม ที ข้างนอกเนี่ยเป็นเวลาของประเทศที่เราอยู่ที่เราไปเที่ยวอ่ะเราจะต้องมาหมุนอย่างเงี้ยให้มันวนไปเรื่อยๆนะครับหมุนตามนะครับเข็มนาทีก็หมุนตามเข็มอื่นมันก็เดินตามไปด้วยแล้วมันจะเกิดความงงอ่ะดังนั้นการใช้เข็ม จี เอ็ม ที เป็น base ที่ประเทศดั้งเดิมของเราอ่ะแล้วก็ที่ที่เราไปเที่ยวอ่ะเป็นเข็มชั่วโมงตรงเนี้ยแล้วหมุนปรับแค่เข็มชั่วโมงเอาอันนี้จะสะดวกกว่าเยอะมากๆนะครับเพราะว่าเข็มนาทีมันไม่เปลี่ยนอยู่ละเราปรับแค่เข็มชั่วโมงมันก็ make sense อยู่แล้วอันนี้ก็จะเป็นการใช้งานนะซึ่งแน่นอนนะครับว่าพอใช้งานจริงปั๊บเนี่ยโอ้โหมัน work มากนะครับฟังก์ชันเนี้ยมันเกิดมาเพื่อสำหรับคนที่เดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆนะครับหรือว่าคนที่ต้องดูเวลา time zone ประเทศอื่นๆอยู่ตลอดเวลาสมมุติว่าเพื่อนๆอยู่ไทยก็ได้นะครับไม่ต้องไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้แต่ว่าต้องอัปเดตตลาดหุ้นที่อเมริกาหรือว่าต้องดูเวลา time zone อื่นๆว่าแบบมันเป็นเวลากี่โมงแล้วต้องการกวาดตาดูอย่างเร็วไม่อยากมานับบวกเลขเองไอ้ตัวนี้ก็จะมีประโยชน์ตรงจุดนั้นได้เหมือนกันนะครับเรียกว่าฟังก์ชัน จี เอ็ม ที นี่คือได้ใช้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากอ่ะมีแล้วมันมีประโยชน์จริงๆอ่ะมันไม่เหมือนกับนาฬิกาดำน้ำที่หลายๆคนไม่น่าได้ใช้อ่ะแต่ จี เอ็ม ที คือผมเชื่อว่ายังไงเพื่อนๆก็ต้องมีโอกาสได้ใช้นะถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศอยู่บ้างนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของภาพรวมฟังก์ชันนะส่วนตัวกระจกก็เป็น sapphire crystal นะครับแล้วก็ตัดแสงมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับหลายๆมุมก็เห็นหน้าปัดได้เคลียร์ดีนะอันนี้ตระกูล Longines HydroConquest เนี่ยทำมาได้ดีมากๆอยู่แล้วนะครับส่วนตัวเคสก็เรียกว่าทำมาได้โอเคมากนะครับเพราะว่าขนาดเขาอะมันไม่ได้ใหญ่ขึ้นเยอะนะวัดออกมามันก็ได้ประมาณ สี่สิบเอ็ด มิลนะครับแล้วก็ความหนาเนี่ยอยู่ที่ สิบสาม มิลซึ่งความหนานี่ถือว่าดีมากนะเพราะว่าตอนแรกอะผมคิดว่ามันจะหนากว่านี้นะครับเพราะว่าฟังก์ชัน จี เอ็ม ที มันก็เหมือนเป็นการเติมกลไกเพิ่มเติมเข้าไปอ่ะแต่ว่าอันเนี้ยยังคงความบางความแบบใส่ใช้งานง่ายของ HydroConquest เดิมได้ดีอยู่นะครับส่วน lug to lug เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่ มิลอันนี้วัดจากสายยางที่แบบมันยื่นๆนะแต่ถ้าเกิดเอา lug to lug จริงๆอ่ะประมาณ สี่สิบเก้า เท่านั้นนะถือว่าไม่ได้ยื่นอะไรเลยนะครับอย่างที่บอกอ่ะ HydroConquest มันเป็นเรือนหนึ่งที่มัน fitting บนข้อมือได้ดีมากๆถ้าเกิดเทียบกับขนาด case size ของเขาอยู่แล้วนะครับส่วนฝาหลังก็แบบนี้นะครับเรียบๆเลยมีโลโก้ Longines อยู่ตรงกลางแล้วก็สเปคการกันน้ำเรือนนี้ก็ทำได้สามร้อยเมตรนะก็เรียกว่าแบบสเปคดำน้ำจริงจังอะนะครับมันก็ยังเป็น HydroConquest อยู่นี่แหละนะครับมันก็ไม่ได้หนีสเปคเดิมเท่าไหร่แต่ว่าเพิ่มเติมมาด้วยชุดกลไก จี เอ็ม ที มากขึ้นนั่นเองส่วนน้ำหนักของเรือนนี้ชั่งออกมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก กรัมนะครับถือว่าเบานะถ้าเกิดเทียบกับนาฬิกาหน้าตาแบบแมนแมน sport sport แบบนี้แล้วก็ได้ฟังก์ชันสองอย่างรวมกันน่ะตัวเรือนตันตันวัสดุ finishing แบบนี้น้ำหนักมาประมาณแบบเมื่อกี้ถือว่าใส่ใช้ได้เลยนะครับใส่สบายมากแล้วก็เรื่องการขัดเงาเนี่ย Longines ทำมาได้ดีมากอยู่แล้วนะครับด้านข้างเนี่ยลายเขาจะแบบลายละเอียดมากเลยอ่ะคือ finishing Longines แบบดีมากนะแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นการขัดด้านมาทั้งหมดด้วยซึ่งโดยภาพรวมอ่ะ feeling การมองอ่ะมันก็ยังดูแบบเป็นนาฬิกาดำน้ำอยู่นะครับคือถึงแม้ว่าเรือนนี้จะมี จี เอ็ม ที เข้ามาก็ตามแต่ว่าถ้าเกิดมองแบบผ่านๆมองโดยภาพรวมอ่ะเราจะแทบไม่รู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกา จี เอ็ม ที เลยนะ ซึ่งอันเนี้ยหลายๆคนอาจจะชอบนะครับ เพราะว่าคนส่วนมากที่ใช้นาฬิกา Sport อ่ะจะค่อนข้างจะถูกใจนาฬิกาดำน้ำมากกว่า จี เอ็ม ที นะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมถามเพื่อนๆมาหรือแม้แต่ผมเองอ่ะหน้าตานาฬิกาดำน้ำมันเท่กว่าจริงๆอ่ะมันดูแบบ Sport ดูลุยๆดูแบบดำน้ำอ่ะนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งตรงที่แบบมันก็ดูแบบเนียนเดียดูเป็นเนียนนาฬิกาดำน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆ แทบจะไม่ได้สังเกตถึงฟังก์ชัน จี เอ็ม ที ที่มันซ่อนไว้เลยนะครับ ก็เนียนตาดีนะ ส่วนตัวสายเนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมแบบเออค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์มากๆนะครับ ทีแรกผมดูจากในรูปผมคิดว่าเป็นสายยางทั่วไปนี่แหละนะครับ แค่เปลี่ยนลาย แต่ว่า texture สายเขาอะอารมณ์มันเหมือนกับเป็นเนื้อ stainless steel ขัดด้านอะนะครับ คือ feeling มันเหมือนเป็นลาย satin finish บนตัวเรือน steel เลยอะแต่อันเนี้ยมันก็เป็นยางที่แบบคุณภาพนุ่มนิ่มดีมากนะครับ ใส่ใช้งานสบายมากนะ อันนี้แบบ feeling soft ๆจับแล้วแบบมีความลื่นๆหน่อยนะครับ มี texture มีมิติในการลูบที่แบบรู้สึกแบบเออเจ๋งมากนะครับ อันนี้อยากให้ไปลองจับตัวจริงมากนะ เพื่อนๆจะเซอร์ไพรส์เลยว่า เอ้ยทำได้ยังไงนะครับ feeling แบบนี้ก็เป็นเรื่องของตัวสายนะครับ ลายก็ค่อนข้างจะดูเข้ากับตัวนาฬิกาดีมากๆเลยนะ ก็แปลกตาดีนะครับ ส่วนตัวบานพับก็จะเป็นแบบนี้ ต้องใช้การ snap สองรูแบบนี้นะครับ ซึ่งทำให้แบบมันแน่นหนามากๆนะ โดยที่การเก็บสายของเขาเนี่ยจะใช้การม้วนสายเข้าด้านในนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้เวลานาฬิกามันอยู่บนข้อมือเราอะความรู้สึกมันจะค่อนข้างละมุนนะครับ เพราะว่ามันก็จะเป็นสายยางมาแตะตรงข้างล่างข้อมือเราไม่ได้แบบเป็นบานพับเหล็กมาแตะๆให้มันดูรู้สึกแข็งอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นการเก็บสายที่ผมชอบมากเลยนะ มันดูแบบเรียบร้อยดี แล้วก็เวลามองมาจากด้านนอกอย่างเงี้ย มันก็ดูแบบเป็นสายไปเลยนะครับ ไม่ได้มีปลายสายยื่นออกมาให้มันเกะกะตานะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะ ข้อมือผม ห้าจุดห้า นิ้วหรือ สิบสี่ เซนนะครับ ผมใส่รูสุดท้ายได้แบบเกือบๆจะพอดีเป๊ะนะ คือถ้าเกิดถามผม ผมอยากจะขยับเข้าไปอีกสักนิดนึงนะครับ คืออาจจะไม่ถึงหนึ่งช่องอ่ะ อาจจะประมาณครึ่งช่องอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วนะ ดังนั้นถ้าเกิดให้ผมแนะนำจริงๆนะสำหรับสายยางอ่ะ ผมอยากแนะนำว่าเพื่อนๆควรจะข้อมือประมาณสัก หก นิ้วเป็นต้นไปอ่ะ ถึงจะใส่สายยางได้แบบ fitting พอดีเป๊ะ ไม่มีการแบบขลุกขลิกหรือว่าเหลือช่องว่างอะไรนะครับ คืออย่างสายยางของ HydroConquest รุ่นดำน้ำเนี่ย อันนั้นอ่ะมันจะตัดได้เยอะกว่านะ แล้วก็สามารถฟิตกระชับข้อมือได้ดีกว่า ถึงแม้ว่าขนาด case size มันจะเท่ากันนะ แต่สำหรับ จี เอ็ม ที ก็แนะนำว่าสัก หก นิ้วเป็นต้นไปอ่ะน่าจะลงตัวมากกว่า ส่วนเรื่องความสบายสัมผัสบนข้อมืออันนี้คือแบบโอ้โหดีมากนะครับ คือฟินมากเลยนะครับ สายยางมัน texture ดีมันนิ่มอยู่แล้วอ่ะทำให้เราก็สามารถใส่ได้ทั้งวันเลยแล้วก็ยิ่งอากาศเมืองไทยร้อนๆอย่างเงี้ยสายพวกนี้มันเช็ดง่ายมากเลยนะ คือแกะออกมาปั๊บปาดเหงื่อทีนึงก็จบละใส่ใหม่ได้เลยนะครับ อันนี้ทำมาตอบโจทย์ได้ดีมาก ซึ่งจริงๆมันก็มีเวอร์ชันสายเหล็กให้เลือกนั่นแหละนะครับ แต่ว่าผมอะมักจะบอกคนที่อยากจะซื้อ HydroConquest เสมอเลยว่าสายยางเขาดีมากจริงๆนะครับ ผมก็เชียร์สายยางเลยเพราะว่าอย่างเงี้ยดูจากด้านข้างนะ สายยางแบบรัดลงมาได้ตรงๆเลย แล้วก็ไม่ทำให้เกิดช่องว่างตรงเนี้ย คนข้อมือแบบไม่ได้ใหญ่มากก็ใส่สบายมากนะครับ อันนี้เป็นระบบการออกแบบหรือว่า รูปทรงของตัวสายที่แบบโอเคมากนะครับ อันนี้เรื่อง fitting Longines HydroConquest นี่คือยืนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ส่วนราคาของเรือนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ก็เรียกว่าเป็นราคาที่เพิ่มขึ้นมาจากตัว HydroConquest ดำน้ำเนี่ยประมาณนึงนะ แต่ว่าก็จะได้เครื่องที่แบบมันดีขึ้นนะครับ เรื่องหน้าตาที่แบบมันดูผสมผสานมากขึ้นนะ แล้วก็ฟังก์ชันที่แบบผมว่ามันใช้งานได้จริงมากขึ้นอ่ะ ใครที่อยากได้นาฬิกาแนว Sport ที่มันครบเครื่องเรื่องฟังก์ชันมากๆ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น choice ที่แบบน่าสนใจมากๆของแบรนด์ Longines เลยนะครับ ยังไงก็ลองไปหาซื้อกันได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ จะเป็นช็อปของทาง Longines เองนะครับ ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะ ก็ลองไปหาซื้อกันดูได้นะครับ สำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ